This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อออมนะคะ ได้มาทำฟันที่ร้านนี้ค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้า มาสอบถามที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ ก็ว่ามีความประทับใจ เพราะว่ามีพี่ๆให้บริการดี แล้วก็จากนั้นก็ได้เข้ามาทำการรักษาค่ะ หนูทำการรักษา รักษารากฟัน แล้วก็ทำครอบฟัน คุณหมอทั้งสองคนใจดีมากค่ะ ทำแล้วไม่เจ็บไม่ได้รู้สึกกลัว เพราะว่าหนูเองเป็นคนที่มีความกลัวในการทำฟันนะคะ แต่ว่าทำที่นี่รู้สึกดีค่ะ อยากมาทำฟันอีก